สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตาม จากที่มีการออกมาเปิดเผยว่าจะมีการถอดทางด้านนายสุชาติสวัสดิ์ศรีศิลปินแห่งชาติด้านวรรณศิลป์ พ้นจากการเป็นศิลปินแห่งชาติ เรื่องนี้ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรนะครับ ทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย จนกระทั่งล่าสุดนั้น พลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์หนึ่งในกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติก็ได้เปิดเผยนะครับว่าที่ประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติที่มีการประชุมทางออนไลน์ไปเมื่อวันที่ 19 สิงหาคม 2564 มีมติเห็นควรให้ยกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรตินายสุชาติสวัสดิ์ศรีเป็นศิลปินแห่งชาติด้านวรรณศิลป์และขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้จะต้องมีการประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติอีกครั้งเพื่อรับรองมติที่ประชุมดังกล่าวจากนั้นจึงจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการและส่งเรื่องแจ้งไปยังนายสุชาติว่าหากต้องการคัดค้านมติดังกล่าวให้ส่งเรื่องคัดค้านมายังคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติได้ไม่เกิน 30 วันหลังจากที่มีประกาศมติดังกล่าว ด้านแหล่งข่าวจากกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเปิดเผยว่าที่ประชุมกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติที่เป็นการประชุมออนไลน์มีนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมหารือด้วยพร้อมด้วยกรรมการโดยตำแหน่งที่ส่วนใหญ่เป็นปลัดกระทรวงต่างๆคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิได้หารือกรณีนายสุชาติสวัสดิ์ศรีโดยกรรมการได้มีการนำพฤติการที่ผ่านมาของนายสุชาติมาพิจารณาอย่างละเอียดจากนั้นนำกฎกระทรวงและกฎหมายที่เกี่ยวข้องในเรื่องการประกาศและยกย่องศิลปินแห่งชาติมาพิจารณาประกอบจนเห็นว่าพฤติการของนายสุชาตินั้นเนี่ยครับเข้าข่ายที่จะถูกยกเลิกการเชิดชู เกียรติเนี่ยนะครับซึ่งพบว่าที่ผ่านมานั้นไม่ได้ดำเนินการไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้ในพรบและระเบียบข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องอีกทั้งพบว่าก่อนหน้านี้นายสุชาติสวัสดิ์ศรีก็เคยแสดงท่าทีไม่อยากเป็นศิลปินแห่งชาติอยู่ด้วยมาก่อนแล้วนะครับก็เลยมีมติในการที่จะถอดถอนหรือว่ายกเลิกการยกย่องเชิดชูเกียรตินายสุชาติสวัสดิ์ศรีซึ่งเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องบอกว่ามีคำเรียกร้องมาจากประชาชนมานานพอสมควรนะครับให้ถอดชื่อคนนี้ออกจากการเป็นศิลปินแห่งชาติเพราะที่ผ่านมานั้น ก็แสดงให้เห็นชัดเจนนะครับว่าไม่ได้ยกย่องเชิดชูนะครับเกียรติของชาติศาสนาและสถาบันพระมหากษัตริย์แต่มีแต่ในเรื่องของการบั่นทอนชาติศาสนาและสถาบันมาโดยตลอดไปยกย่องบรรดาผู้ที่ใช้ความรุนแรงหรือว่าก่อเหตุชุมนุมแล้วก็ไปเข้าด้วยกับผู้ที่ต้องการล้มล้างเรื่องของสถาบันมาโดยตลอดเช่นเดียวกันครับ